เขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับสู้ชีวิตตั้งแต่เด็กเพราะว่าชีวิตเขาก็ไม่ได้แบบว่าเกิดมาสบาย เขาเป็นรุ่นพี่ที่ดี support ในเรื่องของ คำแนะนำหรือว่ากำลังใจ นัดเนี่ย มาเจอกัน meeting กันนะแบบชาวเราอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ซันนี่หายไปเลยแต่ด้วยการที่หายไปเลยเนี่ย ในกลุ่มก็ไม่มีใครเอะใจ
อืม
ก็คิดว่าสงสัยนางก็คงแบบดูดวง
อืม
หรือว่าไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปีนี้ พี่ซันนี่ก็เพิ่งอายุ50เอง
อืม
นะครับ ก็ไม่มีอะไรจน จะถามว่ามีลางไหมหรือว่ามีอะไรไหมก็อาจจะเป็นช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา คนชอบมาถามเราว่า ซันนี่เป็นไงบ้าง
อืม
แล้วบอก ไม่รู้นางเหมือนกันเนาะนางก็คงแบบปลีกวิเวกไปตามสไตล์นางเพราะว่า เดี๋ยวนางอยากจะไปต่างประเทศนางก็บินไปทำงานเลย
อือหือ
หรือบางทีนางอยากจะไลฟ์ดูดวง ก็ไลฟ์แบบทั้งวันทั้งคืนไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบเราก็แบบไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาตรงนั้น พี่ซันนี่เป็นคนลำบาก นะครับแล้วก็ เหมือนครอบครัวอย่างเงี้ยก็ไม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน พี่ซันนี่เขาแบบว่า สัมภาษณ์ก็บอกว่าป่วยแต่เป็นลักษณะบอกแบบ entertain นะนึกออกมา
อืม
ว่าแบบว่า
ไม่อยากให้คนอื่นเป็นห่วง
แบบว่าฉันแบบว่าเป็นไทรอยด์นะตัวเลยอ้วนเป็นหมูเลยหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้แบบว่า ฉันไม่ไหวแล้วหรืออะไรมันไม่ใช่เลย
อืม
แล้วก็ในพูดในเรื่องของส่วนของอะไรอะมะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ถูกนำเสนอในแง่ของความน่าสงสาร กูก็จะบอกเขาบอกว่าพี่ซันนี่ไปสบายแล้วนะคือวันนี้ พี่ได้ไปแบบสวรรค์ก่อนใคร
อืม
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบบว่ามันมีภาระมีห่วงอะไรอีกแล้วไปให้สบายแล้วก็แบบไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไปในที่ที่มีแต่คนรักเราคนยอมรับเรา
ภาพจำอะค่ะ ภาพจำของพี่ซันนี่อะค่ะพี่โก้แบบรู้สึกประทับใจอะไรพี่ซันนี่บ้างคะ
คือ เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนแล้วก็ ในวงการ
คือคอยช่วยเหลือกันตลอดว่างั้นเถอะ
เป็นคนดีแล้วก็ คือ support ในเรื่องของ คำแนะนำหรือว่ากำลังใจ
อือฮึอืม